จ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official จ้า ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง อะไรที่รัก
มึงแต่งตัวหยังของมึง
ชุดนอนเดี๋ยวพอ ว่าไปนะ แรงนะ แล้วแซวละ
โอ้สะออนแม่ฮักมาอีกแล้วแม่ฮักสกลนคร
โอ้โห
อีกพวกหนึ่งพวกไงของไผน่ะ
แม่ฮักบุรีรัมย์
สัญญารำตะกองแม่ฮักบุรีรัมย์ โอ้ พอลุงสไลซิ่งกันมาตัวนี้ แม่ฮักบุรีรัมย์ก็มา
สุดยอดพี่น้องค่ะ
พอลุงสลิง
พะลุงติ่งลิงติง
นี่ครับแม่แก้มกลับขึ้นมาแล้วครับที่นี่ประเด็นเป็นคนเขียนแล้ว ขายดีแล้วแม่แก้มขายดีแล้ว
แม่ฮักบุรีรัมย์ก็มา แม่แก้มก็มาครับ พี่เปาก็มาครับ
โอ้โห
ครับเสียบีครับ
มาไล่อีหล่าพี่น้อง ปังปริเย่มาก คนหลายหลายตะวันโอ้ยหมองอยู่พี่น้องค่ะพื้นที่มันจำกัด
ครับนางเอกเงินล้าน
เงินล้านอยู่ใส่เนาะพี่นี่นะแม่นอยู่
มื้อนั้นเนี่ย
พี่มาหาเปิดแฟลชไม่เล่นด้วยค่ะ พี่มาหาเปิดแฟลชไม่เล่นด้วยค่ะ
วันนั้นน่ะว่าจะถามอยู่ไม่ได้ถามเลย
เปิดแฟลชค่ะ ไม่เล่นด้วยค่ะ
เสียงกัน
ค่ะ
ท่านแล้ว บอกมาแล้วบอกท่านแล้ว
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว จอบค่ะ จอบ ไปใช้ละบันนี่ ครูฝ้ายก็มาแล้วค่ะ นั่งรอ รอแล้วรอเล่า ปวดดากเพราะ พอการชัยกำลังคืบคลานเข้ามาค่ะ คืบคลานเข้ามาเลย โอ้ยใส่เสียหมักกะแลง ไปได้มาแต่ใส่อีกเสียหมักกะแลง ใส่ซุมือมันว่าแม่นสีนี่ ป๊าดมี10ตัวพุ่นวะนะ อีหยังน้องอีหยัง
อันนี้คือทรงผมอิหยังค่ะ
เย็บปวดหลังเย็น เป็นฤดู สวัสดีค่ะคุณแม่ แก๊งนี้เขาทำไมใส่เสื้อหมากกะแหล่งกันไม่รู้
เสื้อคู่แหม
เสียคู่
ก็ได้ไล่แหม
บ่งบอกมาก แล้วเรายังไล่ค่ะ คุณแล้วพี่น้อง เฮวเฮวโยโย เบิ่งเด้อพี่น้อง เกิบเล่า สุดท้ายแล้วก็เลยมาใส่เกิบคู่นี้เพราะว่ามันเสีย ซื้อเกิบไม่อย่างดีเกิบไม่เสียเนาะ
ทีมงานสาวน้อย
ว่ากันเฒ่าแล้ว ว่าแม่ปีเฒ่าอยากวางกันใจคือแม่ปี เราจะเป็นคนแรกที่น้องเปิดประตูออกมาแล้วเจอ พี่น้องเบิ่งด่างแย่ไล่ไปก่อนนะจ้าช่วงนี้ น้องเปลี่ยนชุดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ รอรอรอ รอทาเนี่ยมา พ่อมาหาอีหลาพี่น้อง หาลูกสาว ตลอดมาถ่ายพ่อน มาแล้วพี่หมอนมาแล้ว ส่งสัญญาณแล้ว ประนมมือว่ากราบ ยิงสเปรย์ ผู้เฒ่ามากกว่าปืนเท่านี้พี่น้อง เราขวางทางเขานะ มาแย่งกันนี่แล้ว เราพร้อมแล้วค่ะ รอก่อนนะคะ วันนี้รอก่อน วันนี้ล่ะต้องฝ่าวแน่นอน แน่นทีเพิ่น ซอ คือจีแพงแท้นั่น โอ้โห เจอคนแรกเลย ฟ้าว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  ฟ้าวแล้วฟ้าวแล้วฟ้าวแล้ว ตามตูดไปค่ะ เดินตามมาเดินตามมา เอามาใส่สูทแบบนี้คือแต่สนิ
ปังลูกปัง ไปไปปังลูกปังไปไปไป
ไปแล้วพี่น้องครับไปแล้ว เปล่าไรพี่น้องเปล่าไร แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบาย